เจ๊กสีเทาคืออะไร หรือว่าจะเรียกอีกอย่างก็ได้ว่าทุนจีนสีเทา อันนี้เป็นคำใช้เรียกนักลงทุนจีนที่แอบแฝงมาพักหรือว่าอาศัยอยู่ในประเทศไทยในคราบของนักท่องเที่ยว ก่อนที่จะผันตัวไปเป็นนักศึกษาหรืออาสาสมัครหรือนักธุรกิจ เพื่อที่จะอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ทำธุรกิจในประเทศไทยค่ะไอ้ธุรกิจจีนสีเทาเนี่ยนะคุณมันมีมาตั้งแต่การแฝงตัวเข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยแบบถูกกฎหมายแรกๆที่จัดอยู่ในกลุ่มที่ห้ามกลุ่มคนต่างด้าวทำเพื่อกินรวบรายได้กันเองในกลุ่มคนจีนแล้วก็การมาทำธุรกิจแบบผิดกฎหมายที่พูดถึงกันในวงกว้างเนี่ยตั้งแต่ช่วงปี สองห้าหกห้า เป็นต้นมา แล้วก็ได้มีนิยามคำจำกัดความของธุรกิจจีนสีเทาในประเทศไทยก็คือธุรกิจที่ดำเนินกิจการอย่างผิดกฎหมายหรือว่าครึ่งหนึ่งถูกต้องก็เป็นไปได้นะแต่ว่าก่อให้เกิดผลกระทบเชิงลบต่อเศรษฐกิจค่ะแล้วก็ความมั่นคงของประเทศไทยซึ่งธุรกิจเหล่านี้เนี่ยมักจะใช้วิธีการต่างๆอย่างเช่นการฟอกเงินนะหรือการใช้นอมินีหรือว่าตัวแทนนั่นแหละตัวแทนชาวไทยในการจดทะเบียนบริษัทหรือว่ามีการทุจริตเพื่อขอวีซ่าเป็นต้นทีนี้เรามาดูธุรกิจตัวอย่างสิบธุรกิจจีนสีเทาที่พบกันมากในประเทศบ้างอันแรกค่ะอสังหาริมทรัพย์คืออันนี้เนี่ยเขาจะเข้าซื้อที่ดินแล้วก็ทรัพย์สินเพื่อปล่อยเช่าให้กับคนจีนอันที่สองทัวร์ศูนย์เหรียญที่เพิ่งพูดไปเมื่อคลิปก่อนอันนี้ก็คือจัดทัวร์ราคาถูกมากๆแต่ว่าบังคับให้นักท่องเที่ยวซื้อสินค้าราคาถูกเช่นกันจากร้านค้าที่ตัวเองพาไปอันที่สามก็คือผลิตสินค้าปลอมซึ่งอันนี้ผลิตสินค้าที่ลอกเลียนไทยแล้วก็ขายในไทยอีกด้วยนะซึ่งเขาก็ตามจับกันเยอะแยะมากมายมีทั้งรอดและไม่รอดอันที่สี่ขนส่งศูนย์เหรียญอันนี้ก็คือเครือข่ายขนส่งที่ราคาถูกที่สามารถทำให้คนจีนเข้ามาทำกิจการผิดกฎหมายได้ง่ายขึ้นค่ะอันที่ห้าโรงเรียนสอนภาษาอันนี้อาจจะก่อตั้งขึ้นมาเพื่อใช้บังหน้าเพื่ออาจจะขอวีซ่าผิดกฎหมายหรือว่าทำธุรกรรมอะไรบางอย่างในโรงเรียนแห่งนั้นอันที่หกเงินกู้นอกระบบอันนี้รู้กันอยู่แล้วก็คือปล่อยกู้โดยไม่ผ่านระบบธนาคารอันที่เจ็ดสถานบันเทิงและพนันออนไลน์ซึ่งอันนี้ดำเนินการผิดกฎหมายแบบชัดเจนแต่บางแห่งก็ใช้จดทะเบียนชาวไทยเหมือนกันนะอืมอันที่แปด call center แบบหลอกลวงก็คืออันนี้ใช้โทรศัพท์ข้ามชาติเลยโทรศัพท์หลอกลวงคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติค่ะอันที่เก้าก็คือร้านอาหารแล้วก็ธุรกิจค้าปลีกซึ่งอันนี้ส่วนมากเขาจะใช้เงินทุนจากจีนสีเทาในการเปิดกิจการแล้วก็แล้วแต่จะฟอกหรือว่าจะทำธุรกิจจริงแต่ว่าก็ส่งเงินกลับไปที่ประเทศอยู่ดีแล้วก็สุดท้ายก็คือวีซ่าผิดกฎหมายซึ่งอันนี้อำนวยความสะดวกในการขอวีซ่าแบบผิดกฎหมายแล้วก็สามารถที่จะปลอมชื่อ ไอ ดี card หรืออะไรต่างๆมากมายแล้วคุณล่ะรู้จักธุรกิจจีนสีเทาอะไรบ้างคุณคิดยังไงเม้นมาบอกหน่อยสิ